ก็สวัสดีครับ ช่อง YouTube ผอ.เผิ่งครับ นี่ได้พลขับแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปไหนอีกล่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งรถแป๊บนึง
เออ แป๊บเดียวนะครับ เพิ่งได้หาตัวคนขับรถถ่ายทำช่อง YouTube ผอ.เผิ่งนะครับ นี่ก็เอาซาเล้งนะครับ ซาเล้งหากินนะครับ เมื่อวานนี่ไปดับอยู่บ้านยางท่าแจ้งครับ มื้อนี้เราจะไปต่อที่เขื่อนคุยเชือกนะครับ เช้าตรู่นี้นะครับ เราจะดูบรรยากาศคนริมน้ำนะครับ ที่ประสบอุทกภัยครับ ติดตามข่าวให้กับ FC ช่อง YouTube นะครับ ในคลิปแรกก็ถ่ายที่บ้านสำโรงนะครับ ตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่เป็นคลิปที่สองนะครับ เพิ่งหาคนขับซาเล้งได้นะครับ วันนี้ เช้านี้นะครับ เราจะไปต่อที่บ้านคุยเชือกนะครับ พิกัดเส้นทางหลวงหมายเลข 2391 นะครับ ขอนแก่นกู่ทองนะครับ บ้านเขื่อนกู่ทองนะครับ มุ่งหน้าไปยังขอนแก่นนะครับ เบิ่งเอาครับ นี่ เอาค่อยๆ เด้อลูกพี่ กล้องมันจะได้ไม่เคลื่อนไหวนะครับ นี่ครับ เบาๆ นะครับ ประมาณนี้นะครับ รถลาต่างๆ ออกมาขึ้นถนนเมิดนะครับ ในริมน้ำนะครับพี่น้อง เส้นทางบ้านเขื่อนกู่ทองครับ ทางหลวงหมายเลข 2391 นะครับ ก็ไปทางโน้นนะครับ ตะเว็นกำลังขึ้นครับ นี่คือบริเวณของแก่งหญ้าโล้นนะครับ แถวเขตบ้านหนองลามนะครับ หนองบัว หนองลาม บ้านแบกนะครับ บ้านทับมา ดอนหันนะครับ ไปทางโน้นนะครับ ทางกิ่งยื่นนะครับ เด้อ นี่บรรยากาศทางด้านนี้นะครับ เป็นบ้านสว่าง บ้านโพนงามนะครับ นี่มุ่งหน้าไปที่ขอนแก่นนะครับ นี่คือจุดของถนนเลียบลำชีนะครับ บ้านเขื่อนกู่ทอง ถนนทางหลวงหมายเลข 2391 นะครับ นี่พิกัด ถังเรียงรายนี่คือถังสัญลักษณ์ให้บอกว่าถนนจะทรุดนะครับ เพราะการก่อสร้างนะครับ ของบริษัทในการว่ารับเหมา พนักงานน้ำขาดเมื่อปีที่แล้วนะครับ นี่น้ำใกล้ที่จอดกันแล้วครับ อยู่กันแล้ว น้ำอยู่กันแล้ว เป็นไงครับ น้ำอยู่กันแล้วครับ ก็ต้องเสมอกันนะครับ เพราะไหลไปไหลมาครับ เดี๋ยวนี้น้ำมีความต่างระดับอยู่ประมาณ 3 เมตรนะครับเด้อ จากลำชีไปหาแก่งหญ้าโล้นนะครับ ยังต่างระดับกันอยู่ครับ นี่คือรอยแตกของปีที่แล้วนะครับนี่เด้อ รอยแตกครับ ปีนี้บ่ขาดครับ แต่ว่าไปขาดอยู่บ้านท่าศาลา ตำบลยางท่าแจ้งครับ อยู่ข้างล่างครับ ท่วมครับ ดูสภาพโอ่งน้ำนะครับนี่ โอ่งลอยครับ โอ่งลอยครับ สะพานตาดไผ่ครับนี่ สะพานนี่แหละครับ ใต้สะพานลงไปครับ คือหม่องขาดนี่ จังหวัดไหนครับ เจ้าไปถ่ายแถวตำบลยางท่าแจ้งแท้นะครับ ครับ นี่คือเลยกลับมานะครับ เมื่อเส้นทางสามารถสัญจรได้ก็เลยมา ครับ นี่คือบ้านพ่อใหญ่นี่นะครับ บ้านพ่อใหญ่นี่นะครับ บ้านพ่อใหญ่สำราญ คำสุรีนะครับ เจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่เครื่องสูบน้ำครับ คือคอกงัวเพิ่นครับ เป็นตาจอมครับ ตาจอมนะครับ ไปนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ เราจะดูบรรยากาศข้างทางนะครับ ท่วมหมดแล้วนะครับ นี่ คอกเป็ด คอกเป็ดอีกคอก เอ้า แวะคอกเป็ดสักหน่อย แวะคอกเป็ดนะครับ นี่ มาอยู่ก็น้ำท่วมก็สิมีบรรยากาศของคอกเป็ดนะครับ อ้าว ขอเบิ่งคอกเป็ดนะป้า ขอดูไข่เป็ดนะครับ นี่คือคอกเป็ด มาข้างทางก็เลยเห็นเป็ด เจ้าขึงสว่าง เจ้าเห็นเป็ดข่อยบ่นะครับ บ่แม่นนะครับ นี่คือเป็ดบ่บินบ่ได้นะครับ ถ้าเป็นขึงสวรรค์แล้วเห็นเป็ดข่อยบ่นั่นนกเป็กครับ นกเป็ก ซีเรียลนกเป็กครับ นี่คือฟาร์มเป็ดอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ ที่อยู่ข้างทาง ข้างทางบ้านสำโรงนะครับ นี่เด้อ เป็ด ก็ช่วงนี้น้ำขึ้นนะครับ น้ำหลาย เป็ดหากินยากครับ เป็ดก็สิบ่ค่อยไข่ บ่ค่อยไข่เลยเนาะป้าเนาะ นี่เป็ด สภาพคอกเป็ดก็เฮ็ดแบบง่ายๆ เด้อนะครับ หลายคนดี เอ้า ข่อยสิเฮ็ดจังใดนะครับ ใส่ผ้าเขียวนะครับ ใส่ด่างเขียวมาตีเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เพิ่นอยู่แล้วก็ล้อมด้วยผ้าสแลนนะครับ เพื่อป้องกันบ่ให้ตื่นนะครับ คันตื่นแล้วบ่ไข่เลยเป็ดนี่ครับ บ่ให้ตื่นนะครับ บ่ให้นกหนู บ่ให้คน บ่ให้หมามาย่างใกล้ คนย่างใกล้ครับ ถ้าได้ตื่นแล้วไม่ไข่นะครับ เป็ดนี่เป็นแบบนี้นะครับ เป็ดบ่ไข่แน่เนาะป้าเนาะ เป็ดคือบ่ไข่ คือเจ็บแล้ว ไข่หลายบ่ เก้าแผง 9 9 3 27 เนาะ วันละ 200 200 กว่าฟอง แผงหนึ่งมี 30 หน่วยเด้เนาะ ครับ 200 กว่านะครับ 200 กว่าก็ยังขาดทุนอยู่เนาะครับเนาะ ขาดบ่ ขาดบ่ ขาดอยู่ เฮาสิไปได้กำไรตอนไหนล่ะครับ เลี้ยงเป็ด น้ำลงเนาะครับ น้ำลงบ่ต้องเกี่ยว บ่ให้อาหารเลย ให้หาอาหารเองเนาะ ต้นทุนมื้อละจักบาทครับ เป็ดจักตัวอยู่นี่ป้า 500 ค่าอาหารจักบาท มื้อละจักบาท มื้อละพันกว่าขาดทุนนะครับ ในช่วงนี้ต้องรอไปก่อนครับ ไป เอ๊ะ เอ๊ะ เร็ว นี่คือพลขับ คนตกงานบ่าวโสดนะครับ บ่าวแก่ อ้าว วันนี้นะ ค่าตัวไม่เกิน 20 นะเราเนี่ย นะครับ ดีๆ เอาไป เราจะต่อไปที่ข้างทางนะครับ เส้นทางเขื่อนกู่ทองไปครับ ไปเบิ่งน้ำท่วมของพี่น้องนะครับ ของพี่น้องตำบลหนองบัว บ่ได้ลงยูทูบจักเทื่อเลยนะครับ เพราะว่าทางสัญจรไปบ่ได้นะครับ มื้อนี้ก็สิถือโอกาสไปตามทางครับ ทางหลวงหมายเลข 2391 เขื่อนกู่ทองนะครับ ทำเลียบแม่น้ำ ฝั่งแม่น้ำชีนะครับ เราจะไปที่เขื่อนคุยเชือกนะครับ พิกัดที่เขื่อนคุยเชือก แล้วก็ไปตามทางนะครับ มุ่งหน้าไปทางขอนแก่นครับ ครับ อ้าว จับ ขับดีๆ ครับ ขับดีๆ รถมันสั่นเหลือเกินนะครับ เหมือนกับแผ่นดินไหวเลยทีเดียวนะครับ นี่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นริมชีนะครับ เป็นฝั่งชีครับ แล้วนี่เป็นไฮ่นาของพี่น้องแล้วครับ นี่ พิกัดอยู่ก่อนหน้าประตูน้ำห้วยน้ำเค็มนะครับ นี่ครับ เราจะผ่านไปนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ FC ที่ให้เกียรติติดตามช่อง ผอ.เผิ่งครับ ช่องน้อยๆ นะครับ ปีที่แล้วบ่ได้ถ่ายทำช่องยูทูบนะครับ เนื่องจากโทรศัพท์ตกน้ำครับ แต่นี่ตนเจ้าของนะครับ ตอนนี้เก็บเงินได้ซื้อโทรศัพท์มาถ่ายทำยูทูบต่ออีก เสียเวลาอยู่ 1 ปีนะครับ นี่ ปีที่แล้วโทรศัพท์ตกน้ำนะครับ ก็เงียบไป 1 ปีเลยทีเดียวนะครับ ปีนี้เราก็รวบรวมซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็มาดำเนินการต่อครับ ด้วยใจรักในการสื่อสารนะครับ อยากให้พี่น้องได้มีความสุขไปนำในการนำเสนอทางยูทูบ ไม่อยากทำงานด้วยความซีเรียสนะครับ ซีเรียสหลายมัน ไปครับ การทำงาน สถานที่สนุกเท่านั้นที่จะเกิดความสุขครับ มีคุณภาพกันด้วยนะครับ นี่คือประตูน้ำนะครับ ห้วยน้ำเค็ม ผมก็ถ่ายทำไปหลายหลายคลิปแล้วนะครับ เอ้า เบาๆ นะครับท่านโชเฟอร์ครับ เดี๋ยวขออนุญาต นี่ครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ในช่วงของเช้าวันที่สวยงามมากนะครับ เช้าวันที่ 21 ตุลาคม 2565 นะครับ นี่ก็ตะเว็นกำลังขึ้นเลย คืองามเลยตะเว็น ส่องแสงนะครับ ส่องเอาสัญญาณให้ว่าทุกคนต้องเริ่มขึ้นเข้าสู่กลางวันของวันที่ 21 ตุลาคมนะครับ ทุกคนต้องตื่นขึ้นนะครับ มาสู้กับชีวิตนะครับ นี่คือ ประตูน้ำห้วยน้ำเค็มนะครับ สภาพนะครับ น้ำก็ไม่ห่างกันมากนะครับ น่าจะประมาณ 3 เมตรนะครับ ห่างจากความต่างระดับของน้ำซีนะครับ บ่น่าจะมีปัญหาของเรื่องขาดนะครับ แต่ว่าน้ำไปขาดทะลักอยู่บ้านท่าศาลา ตำบลยางท่าแจ้ง โกสุมพิสัย มหาสารคาม น้ำก็เลยลดระดับลงมาครับ โชเฟอร์มาครับ เราจะไปต่อนะครับ เราอยากจะไปดูนะครับ ทางบ้านหนองผือนะครับ ทางวัดของพระครูสุวรรณประโชตินะครับ ท่านพระอาจารย์เกจิชื่อดังนะครับ ว่าน้ำท่วมวัดเพิ่นแล้ว พระอาจารย์พระครูที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ พักอยู่จังใดนะครับ นี่ทางเพิ่งจะซื้อติดต่อกันได้นะครับ ก็เพิ่นก็เลยมาตามนะครับ ในช่วงเช้าครับ ครับ ไป ครับ กองดินนะครับ ไปด้วยนะครับ มาด้านหลัง นี่คือศาลา ศาลาหยังวะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ศาลาประตูน้ำนะครับ ศาลาของบ้านหนองผือนะครับ ไว้ถ้าจัดกิจกรรมบุญบั้งไฟนะครับ บุญเบิกบานนะครับ นี่ของพระครูเพิ่นนะครับ ได้บ่ <laughs> ได้บ่อาจารย์อุทัย อาจารย์อุทัยเหล่าดีเนี่ยครับ นี่ข้าราชการบำนาญของโรงเรียนเขื่อนพิทยาสรรค์นะครับ ถอดหมวกแน่ลูกพี่ หาลูกศิษย์เขาจะได้ขึ้นฮอด นี่คืออาจารย์อุทัยเหล่าดีนะครับ จากข้าราชการบำนาญกลับมาเป็นชาวประมงไปแล้วนะครับ ชาวประมงครับ ได้ปลา ได้ใส่หยังครับอาจารย์ ใส่ด่างติ โอ้ ชอบทรมานสัตว์นะอาจารย์นี่ ครับไป <laughs> ใส่ด่างทรมานสัตว์นะครับนะ โอ้ ใส่เบ็ดติ เอา ใส่เบ็ดก็หยอกปลาเล่นครับ บ่เป็นหยังครับ <laughs> โอ้ย พ่อเผิ่งก็บ่ว่าหยอกก็ซื่อดอกครับ นี่ครับปลานะครับ นี่คือพนังกั้นน้ำนะครับ ทางโค้งของบ้าน อาจจะไปบ้านหนองผือนะครับ นี่ ของหน้าไผก็เย
หน้าผู้หำ
หน้าพ่อหำนะครับ นี่พ่อหำ คุณแม่
แม่
นั่น
แม่สม
เออ แม่สมนะครับ แม่สมบ้านหนองผือครับนี่
กล้วยตายหมด
กล้วยเรียบร้อยครับ เบิ่งสภาพกล้วยเอาพี่น้องเอ้ย กล้วยนี่อย่าปลูกใกล้น้ำเด้อ ผู้ใดปลูกกล้วย
ปลูกปีใดตายปีนั้น
ปลูกปีใดตายปีนั้นครับ เป็นปุ๋ยทันทีเลยนะครับ นี่กล้วยงามมากครับปีนี้ น้ำหม่องนี้ถ้าหากว่ากันนะครับ ด้วยพนังดิน จะไหลทะลักลงไปยังแก่งหญ้าโลดเด้อ ไปกระทบทางตำบลนาทอง ทางอำเภอเชียงยืน ทางแบงหนองลามนะครับ ทางเหล่าบัวบาน ทางพุ้นละครับ ทางท่านกำนันเพิ่นมาพุ้นละ นี่ถมด้วย จุดทางพี่นะครับว่าเป็นดินเหนียวครับ เป็นดินทรายนะครับนี่ มาเพราะว่าหาแหล่งดินบ่ได้นะครับก็คือของจุดของป้าเดือด ของป้าปัดนะครับป้าปัดสำโรงนะครับนั่นดินเหนียวล้วนๆนะครับนี่ดินทรายนะครับดินเหนียวปนทราย
หาถุงมาให้
ครับหาถุงอ๋อบ่ได้ของหลวง นี่เราจะไปที่ ครับอ้าววิ่งเร็วได้นะครับวิ่งเร็วได้นะครับในรอบนี้ครับ นี่ก็บ้านหนองผือก็ท่วมเต็มเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับนี่ฝั่งขวามือนะครับก่อนถึงหอดทาซ้ายของบ้านหนองผือครับ นี่คงเหลือนะครับนี่คงเหลืออยู่เลาะอยู่ขวานี่นะครับอยู่ล็อกนี่
หลาย
ครับไหลผมมาแล้วครับนี่เรียบร้อยไปหมดแล้วครับทางขวามือนะครับก่อนจะหอดวัดพัฒนารามนะครับ นี่เหลืออยู่แค่นี้นะครับพี่น้องครับก็ได้เป็นตัวอย่างครับบางตอน ครับตรงนี้มีผนังอยู่สองชั้นนะครับเลยรอดครับ นี่ครับเลยรอดนะครับ โอ้โห วันนี้ก็ เบาๆหน่อยนะครับลูกพี่เบาๆหน่อยนะครับ โอ้ยมีแต่เจ้าอย่างเดียวเอง
เอาว่าครับเร็วเนาะ
ครับเร็วอ่ะ
ไปเรื่อยๆ
นี่ เอาไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปที่ทางเข้า ไปเลยนะครับ ปิดคลิปที่ทางเข้า ทางไกลต้นไม้อยู่ สแกนานะครับเนี่ยที่ เป็นต้นตอของการเกิดเหตุตับเต่าของพอเผิ่งเลยนะครับ หัวใจเลยครับต้นสแกนาครับ คุณภาพในการเก็บทานสุดยอดเลยนะครับทานดีนะครับเป็นฟืนนะครับเป็นหลัก แสงฟ้าเป็นหลัก ให้สบายนะครับนี่ทาง นะครับ ทางขวามือนะครับเรามุ่งหน้าไปทางขอนแก่นนะครับเนี่ย ไปชมคลิปที่ หน้านะครับ ต่อไปอีก วัด นาคา อยู่นี่ ไปครับ ไปตลอดจังน้อย
ได้กินข้าว
เอา
เลี้ยงเป็ด
ไปเพื่อนอีกแล้วบักแล้ว
มันยังหวังมาบ่พี่เวียกแม่มันยัง
โอ้ลูกไส้ แอม พากันมาพักกันนี่ดิใส่เป็ดอยู่ใส่พอดีไปถ่ายรูปอีก นี่อีกแล้วนะครับ ทำไมอ่ะนี่เพื่อนแร่นะครับ นายบุญ ซีดีไว โอ้เป็นคนแบบนี้เหรอ ครับนี่เพื่อนแร่นะครับกับลูกไส้มานอนอยู่ข้างทางเลยมื่อนี้ มาถ่าย YouTube นะครับขึ้นฮอดบรรยากาศนะครับก็เลยมาพ้อมีแต่เป็ดกับเป็ด ครับ เอา เจอเป็ดอีกแล้วนะครับ เท้า นี่ โอ้โห เป็ดอยู่ข้างทาง เป็ดพอแล้ว ทำไม นี่คือเป็ดนะครับ ไม่ออกไปก็มาอยู่ข้างทางนะ น้ำท่วมเท้า เปิดหน้าหน่อยดิ เปิดหน้าหน่อย เปิดหน้าเอาไข่มาให้ข่อยเบิ่ง นี่ เจ้าของฟาร์มเป็ดตัวจริงนะครับ แฟนพ่อใหญ่แลนะครับ พ่อใหญ่บุญ ตีดีไว้ครับ เขาไข่หลายปานใด มื้อนี้เป็ดหลายปานใด เพิ่นย้านหลง <laughs> เพิ่นย้านหลง เป็ดหลายปานใด 300 กว่า มีเป็ดจักตัวนี่ 2,000 เท่าใด 1,500 เป็ดตื่นนะครับ ส่วนมากคอกนี้นะครับ บ่ได้แล้วล้อมสแลนดำนะครับ เพราะว่าเพิ่นนอนอยู่กับนี่นะครับ แต่ว่าสองคอกที่ผ่านมานะครับ จะล้อมด้วยสแลนดำนะครับ นี่คือบรรยากาศของน้ำท่วมนะครับ ของตำบลหนองบัวนะครับ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ อาจจะมีอาชีพจริงนะครับ ที่เขามาเสริมคืออาชีพเลี้ยงเป็ดนะครับ น้ำท่วม พวกปูหลายหอยหลายนะครับ มันก็เลี้ยงเป็ดนะครับ ช่วงนี้ก็ขาดทุนนะครับเด้อ เลี้ยงเป็ดนี่ นี่ขาดทุนนะครับ ขาดทุนบ่เฒ่า เดี๋ยวข่อยเบิ่งกัน นี่ เห็นบ่ มื้อนี้ว่าไข่ 300 นะครับ 300 ก็ แผงจักบาทคุณแม่เด้อนี่ แผงจักบาท ฮะ 110 บาทนะครับ 30 หน่วย 110 บาทนะครับ จากหน้าฟาร์มนะครับ นี่คือฟาร์มเป็ดของพ่อแลครับ หรือว่าพ่อบุญ สิริไว้นะครับ ผมช่วงเช้าผมก็เดินทางมาครับ ถ่ายทำยูทูบก็เลยมาพ้อพอดีนะครับ โดยบังเอิญไม่ได้นัดหมายนะครับ นี่ เป็นกำลังใจให้นะครับพ่อบุญ ลูกชาย เดี๋ยวถ่ายลงไปหน้าปกช่องยูทูบเลย นี่แหละครับ เจ้ามือตัวจริง ไอ้เพื่อนเอ้ย นี่มึงหันหน้ามา แอม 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 หันหน้ามาพี่ นี่คือหม่องพักของคนน้ำท่วมนะครับ คนเลี้ยงเป็ดนะครับ จะอยู่หน้าปกของยูทูบเลยนะครับ วันนี้ ครับ เป็นกำลังใจนะเพื่อนนะ ให้โชคๆ หมานๆ นะครับ ให้ไข่ทุกตัว ตัวผู้ไม่ต้องไข่ก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ